เบญจภาคี คือสุดยอดพระเครื่องห้าพระองค์ ถูกยกย่องให้เป็นยอดแห่งศรัทธาและพุทธคุณ แต่ละองค์มีประวัติที่ยาวนานและน่าเลื่อมใส เริ่มจากพระสมเด็จวัดระฆังแห่งรัตนโกสินทร์ สร้างโดยสมเด็จโตพรหมรังสี ผู้เปี่ยมเมตตา พระสมเด็จมีลักษณะเรียบง่ายแต่ทรงพลัง ถือเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่องทั้งปวง พุทธคุณเน้นเมตตา แคล้วคลาดและโชคลาภ นิยมมากที่สุดในหมู่เซียนพระทั้งหลาย องค์ที่สองคือพระนางพญาแห่งพิษณุโลก มีจุดเด่นคือรูปทรงสามเหลี่ยมสง่างาม สร้างในสมัยพระวิสุทธิกษัตรี แห่งกรุงศรีอยุธยา เชื่อกันว่าให้พุทธคุณด้านความมั่นใจและสง่างาม ถือเป็นพระของสตรีผู้เปี่ยมอำนาจและศักดิ์ศรี องค์ต่อไปคือพระรอดลำพูน แห่งเมืองหริภุญชัย เป็นพระที่เก่าแก่ที่สุดในเบญจภาคี มีอายุเกินพันปี สืบทอดจากศิลปะทวารวดี พุทธคุณเน้นด้านการรอดพ้นจากภัยอันตราย พระรอดถือเป็นพระแห่งความอยู่รอด องค์ที่สี่คือ พระผงสุพรรณแห่งวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ รูปทรงกระทัดรัด หน้าตาคมเข้ม ลักษณะเฉียบขาด พุทธคุณโดดเด่นด้านคงกระพันชาตรี มักนิยมในหมู่นักรบและผู้กล้าในอดีต องค์สุดท้ายคือ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด พระเกจิที่มีอภินิหารลือนามทั้งไทยและมาเล สร้างครั้งแรกโดยหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปัตตานี พระท่านขึ้นชื่อว่าแคล้วคลาดปลอดภัย มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการเหยียบน้ำทะเลแล้วจืด รวมกันจึงเป็นเบญจภาคีห้าองค์แห่งตำนาน เป็นที่ปรารถนาของนักสะสมทั่วประเทศ แต่ละองค์ต่างมีประสบการณ์เลื่องลือมากมาย ตั้งแต่ป้องกันอันตรายจนถึงเรียกทรัพย์ เบญจภาคีจึงไม่ใช่เพียงพระเครื่อง แต่คือศิลปะ และคือพลังแห่งจิตศรัทธาอันยิ่งใหญ่ของคนไทย ในวงการพระเครื่อง การมีครบห้าองค์ชื่อว่าสุดยอด เปรียบดังได้ครอบครองขุมพลังแห่งพุทธคุณ ในตลาดพระ ราคาของเบญจภาคีพุ่งสู่มาก โดยเฉพาะพระสมเด็จแท้ ราคาหลักล้านบาท แต่สำหรับผู้ศรัทธา สิ่งสำคัญคือใจ พระแท้ไม่ได้อยู่ที่ราคา แต่อยู่ที่จิตเลื่อมใส การบูชาเบญจภาคีต้องมีศีลและธรรม เพราะพระเครื่องคือสื่อกลางระหว่างมนุษย์และธรรมะ ทุกองค์ในเบญจภาคีต่างมีศิลปะที่งดงามล้ำค่า ลายเส้น รูปทรง และพิมพ์ล้วนเต็มไปด้วยความหมาย ผู้เชี่ยวชาญมักศึกษารอยพิมพ์และเนื้อพระ เพื่อแยกแยะระหว่างพระแท้และพระเก๊ จึงเกิดอาชีพเซียนพระผู้มีความรู้เชิงลึก ในงานประกวดพระเครื่อง เบญจภาคีมักเป็นพระหลัก ผู้ครอบครองย่อมได้รับความนับถือ เบญจภาคีบางองค์มีประสบการณ์รอดตายเหลือเชื่อ จากอุบัติเหตุรุนแรงหรือสงคราม จึงกลายเป็นพระที่ถูกเล่าขานผ่านยุคสมัย มีการสร้างพระเบญจภาคีรุ่นจำลองเพื่อให้คนทั่วไปเข้าถึง แม้ไม่ใช่พระกรุ แต่ก็เต็มเปี่ยมด้วยความศรัทธา ในงานบุญ งานวัด หรือพิธีกรรมสำคัญ เบญจภาคีมักถูกนำไปบูชาหน้าพระประธาน เป็นตัวแทนของพระพุทธคุณทั้งห้าด้าน เมตตา แคล้วคลาด คงกระพัน รอดภัย สง่างาม ในแง่ประวัติศาสตร์ พระแต่ละองค์มีแหล่งค้นพบชัดเจน นักโบราณคดีจึงให้ความสนใจเช่นเดียวกับนักศิลปะ พระสมเด็จถูกขุดพบในเจดีย์เก่าและหีบพระของวัดระฆัง พระนางพญาถูกค้นพบจากการบูรณะพระปราง พระรอดพบในกรุวัดมหาวัน เมืองลำพูน พระผงสุพรรณพบในกรุเมืองสุพรรณบุรี